ต่อจากนี้ไป เป็นพิธีบูชาสักการะ พระธาตุเจดีย์ ขอเรียนเชิญทุกท่าน หันหน้าไปยังทิศที่พระธาตุเจดีย์ องค์ใดองค์หนึ่ง ประดิษฐานอยู่ เตรียมดอกไม้ ธูปเทียน และของหอม เพื่อทำการบูชาสักการะ โดยพร้อมเพรียงกัน ท่านสาธุชนทั้งหลาย การบูชาพระธาตุเจดีย์นั้น มีอานิสงส์มาก และถือได้ว่าเป็นการเจริญพุทธานุสติ คือการตรึก ระลึก นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ คือพระบริสุทธิคุณ พระกรุณาธิคุณ และพระปัญญาธิคุณ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ปูชาจะปูชนียานัง เอตังมังคลมุตตมัง การบูชาบุคคลผู้ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด ดังนั้นจึงขอเรียนเชิญท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิต ด้วยการบูชาพระบรมครูสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นประดุจดวงประทีปส่องโลก และจักรวาล โดยพร้อมเพรียงกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธสะภควโต ปุปภาคณมการังกะโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ท่านสาธุชนทุกท่าน ในสมัยหนึ่ง เคยมีมาแล้ว นางพราหมณ์คนหนึ่ง ได้รับน้ำมันมาจำนวนหนึ่ง เนื่องจากเธอเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงนำน้ำมันนั้นไปเติมในประทีปที่มีคนจุดขึ้นเพื่อบูชาเจดีย์ ด้วยความศรัทธา เพราะเหตุแห่งบุญนั้น เมื่อละโลกแล้ว เธอได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีประทีปส่องสว่างรอบวิมาน นางเทพธิดา มีทิพจักขุอันประเสริฐ เสวยสมบัติอันเป็นทิพยาวนาน เมื่อเกิดใหม่เป็นมนุษย์ เธอมีลักษณะพิเศษคือ มีดวงตาสวยงาม มองได้ไกล และมีประทีปส่องสว่างอยู่โดยรอบ มาจนถึงสมัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน เธอได้เกิดในตระกูลพราหมณ์ร่ำรวย ที่พระราชานับถือยกย่อง วันหนึ่ง เธอประดับกายอย่างงดงาม ยืนอยู่ที่หน้าต่าง ได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จผ่านมา รู้สึกเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่ง จึงสละเรือนเพื่อออกบวช เมื่อได้ปฏิบัติธรรมแล้ว ก็บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ในที่สุด ท่านสาธุชนทั้งหลาย จะเห็นได้ว่าการบูชาพระเจดีย์ซึ่งเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีอานิสงส์มาก ดังนั้นในโอกาสนี้จึงขอเรียนเชิญทุกท่าน จุดเทียนธูป ยกดอกไม้ของหอม ขึ้นจบบูชาพระธาตุเจดีย์โดยพร้อมเพรียงกัน สาธุ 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 ตั้งใจอธิษฐานจิตโดยพร้อมเพรียงกันนะ ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สักการะบูชาพระธาตุเจดีย์ ด้วยประทีป ธูปเทียน ดอกไม้ และของหอม เพื่อตามระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย คุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ นับตั้งแต่พระองค์แรกสุด ตราบจนถึงพระองค์ปัจจุบัน รวมแล้วนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วนทั่ว เพราะบุญนั้น ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีดวงตาเห็นธรรม ได้รู้แจ้งเห็นแจ้ง แทงตลอดในพระธรรมอันบริสุทธิ์ ถึงพร้อมด้วยศีล สมาธิ ปัญญา อุดมไปด้วยมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ทรัพย์ทางโลก และทรัพย์ทางธรรม เปี่ยมไปด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ บริวารสมบัติ ลาภ ยศ สรรเสริญ สุข และมรรคผลนิพพาน อันประเสริฐ ขอให้ข้าพเจ้าถึงพร้อมด้วยมงคลชีวิต ทั้ง สามสิบแปด ประการ ท่องอยู่แต่ในสุคติภูมิ ตราบจนกว่าจะเข้านิพพาน วิบากกรรม วิบากมาร อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต ให้มาลายหายสูญ เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ให้ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ อุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนา เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์ ให้ได้เพศบริสุทธิ์ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากทุกข์ โศก โรค ภัย บังเกิดในครอบครัวชาวพุทธ ผู้เป็นสัมมาทิฏฐิ ทุกคนสมัครสมานสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน คิด พูด ทำ แต่สิ่งดีงาม ไม่ทำบาปอกุศล ขอให้ชุมชน สังคม และประเทศชาติ สงบสุข เจริญรุ่งเรือง ทั้งทางวัตถุ และจิตใจ ควบคู่กันไป เศรษฐกิจดี สังคมดี ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล ปราศจากภัยธรรมชาติ ภัยจากมนุษย์ และภัยในวัฏสงสารทั้งปวง ขอให้พระพุทธศาสนา เจริญเฟื่องฟู เป็นที่พึ่งให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตราบนานเท่านาน ข้าพเจ้าขอน้อมอุทิศบุญกุศลทั้งหลาย ที่ได้บำเพ็ญมาดีแล้ว บูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอริยบุคคล โคตรภูบุคคล ฌานลาภีบุคคล และกัลยาณชนทั้งหลาย ขออุทิศบุญ บูชาครูบา และอาจารย์ทั้งหลายในพระพุทธศาสนา ผู้มีศีลมีธรรมอันบริสุทธิ์ ขอบุญนี้จงถึงแด่พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย พรหม เทวดา ในทุกลำดับชั้น กายทิพย์ กายละเอียด ทั้งที่ใกล้และที่ไกล พระมหากษัตริย์ ราชวงศ์ และบรรพบุรุษ ผู้ปกป้องผืนแผ่นดินไทย รวมถึงผู้ทำหน้าที่คุ้มครอง ส่งเสริม สนับสนุน พระพุทธศาสนา ดูแลวัดวาอาราม และพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ขอบุญนี้ถึงแด่บรรพบุรุษ บุพการี ญาติมิตร ครูบาอาจารย์ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้มีพระคุณ กัลยาณมิตรทั้งหญิงชาย คู่กรรมคู่เวรทั้งหลายของข้าพเจ้า เมื่อได้รับบุญแล้ว ขอได้โปรดอโหสิกรรม ขอบุญนี้ถึงแด่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งในสุคติภูมิ และทุคติภูมิ ตลอดแสนโกฏจักรวาล อนันตจักรวาล และด้วยอานุภาพแห่งบุญ ที่ท่านทั้งหลายอนุโมทนาได้รับไปนั้น ขอบุญจงดลบันดาลเป็นความสุข เป็นคุณธรรมความดี เป็นสิริสมบัติ เป็นสัมมาทิฏฐิ และเป็นมงคลชีวิต ครบถ้วนทุกประการ แด่ท่านทั้งหลาย ขอคำอธิษฐาน และอานิสงส์ผลบุญ ที่ข้าพเจ้าอุทิศไว้ดีแล้วนี้ จงก่อให้เกิดเป็นความสุข ความเจริญ ในทางดีงาม แต่เพียงเท่านั้นเทอญ นิพพานะปัจจโยโหตุ บัดนี้ พิธีบูชาพระธาตุเจดีย์ได้จบลงแล้ว ขอให้ทุกท่านได้อนุโมทนาบุญซึ่งกันและกัน สาธุ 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 ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ กราบ กราบ